นี่ อุ้ยบักงามเลย พาด สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้อิ๋วพาพี่น้องเนาะจ้ามาหาแว่นป่าแต่เช้าจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิเข้างานมีเวลาครึ่งชั่วโมงพี่น้องจ้ามามาลุ้นกับอิ๋วว่าอิ๋วสิได้เห็ดมาจ้าพี่น้องจ้าดอกแรกแหกมันเขามากับแม่นโลดนี่ตั้งจุดโกดถ่าอิ๋วอยู่ ไป ลุย ลุยจ้าพี่น้องจ้าเห็ดเพิงดอกที่สองอยู่นี่จ้าพี่น้องจ้านี่ นี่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 โอ้งามงามงาม นาทีเร่งรีบจ้ะพี่น้องจ้าหานาทีสิบนาทีอยู่เก่า นี่ มา อ้าวอ้าวหนอนอยู่บ่ โอ้ย นี่ อืมหนอน ป้าเจ้า อืม ได้เจ้าหัวอีกแล้วดอกบักงามหนึ่ง จ้ะ อันนี้ดอกดอกแรกแหกมันจ้ะนี่ ดอกนี่บ่มีหยัง เออดอกนี่อู้มีอยู่จ้ะนี่ อืม คันมีหนอนหลายๆอิวกระตัดออกเนาะจ้ะเพราะว่า มันกินบ่แซ่บ <laughs> คันมีหนอนกินแล้วเพิ่นบ่แซ่บโลด เพราะหนอนนั่น เอาความแซ่บไปแล้วจ้ะ นี่ อุ้ยนี่อยู่ใกล้ๆกัน น้องจ้านี่เด้ ดอกนึง ดอกนึงอยู่นี่จ้ะนี่หัวจะโพ อืม อุ้ยงาม งามคัก โอ้โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้อ้าว นอน โอ้ยฝนกระตกจ้ะ แต่เช้าเลยมือนี่ อืม โอ้ เอา โอ้ยเอา นี่ ได้ บ่งามปานใด นี่อีกดอกนึง มาเบิ่งว่าได้บ่ บ่ได้จ้ะ โอ้ยอวบพี่น้องจ้ามาเดินเกา เทียนมากับน้องเด็กเตอร์เนาะ นี่ มาเบิ่งเห็ดเพิงคาไล่จ้ะ หนึ่งแซบ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะหัวจะออก อืม ดอกงามแฮง จ้ะน้อยๆตะปี้พี่นางพี่นางพี่น้องจ้ะ <laughs> ทางใน มืดคืออยู่หมดหยุดๆเข้ามา นี่จ้ะ นี่โอ้กำลังงาม จ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้แม่นป่ะเนี่ย บ่แม่น โอ้ยมีดอกหนึ่ง ดอกบักงามเลยจ้ะ พี่นางจ้ะดอกนี้ดอก ดอกงามแห้ง นี่ คิดว่าบ่น่าจะมีหยังกิน ทางในถ้าเบิ่งก่อน อืม อ้ายโยบ่มีดิเอาจ้ะ อืม อืม จ้ะ อันนี้อีกดอกนึง ได้มาบังหัน อันนี้กับบ่มีหยังกินจ้ะ ได้อยู่ โอ้มีอยู่ อย่าว่าถวยเอา เอา อ้าวได้ตัวหัว หัวก็ได้เพียงอยู่มองนี่สองไข่โอ้ย กำลังงาม อืมอันนี้เน่า นี่จ้ะอยู่โคนต้นไม้ได้หัว มีอีกดอกหนึ่ง โอ้ยกำลังหน่อยๆ ตะหมอแต่แม่ นี่ เลี้ยงกันไปอยู่จ้ะ โอ้พุ่นเด้ น้องจ๋าเบิ้ง พี่ผู้เดินนี่ออกคักอีหลี คักอยู่ นี่ นี่ฝนตกนี่กาไปแล้วจ้ะนี่ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้แน่นดอกนี้งามอุ้ย ดอกนี่ บักใหญ่ทลาเขาใส่เลยจ้ะ พี่น้องจ้าพี่เอ้ากินแล้วป้าดจุ่มนี่ อุ้ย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  จุ่มแหลก ที่แบบว่างามจ้ะพี่น้องจ้าเบิ้งพูนาสามดอก เอาพี่น้องจ้ามือนี่ เห็ดกระหลาย ฝนกระนำ ว้าย นอน เอาตัดออกโหลดอืม อุ้ย นี่ ป้าดอกนี่นะจ๊ะ พี่ พี่น้องจ๋านาฬิกาปลุก <laughs> ตกใจเบิด หมดเวลาแล้วจ้ะ โอ้ยเห็ดกำลังจ้ะ
นี่จ้ะ
แลนว่าสันพี่น้องเอ้ยหอบ
มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาบุกต่อยามมื้อแลง
แลนกับรถ
นี่เลิกงานอิวก็ฟ้าวเข้ามาเลยอู้ยเฒ่าแล้วจ้ะเอาบ่ได้
มาจ้ะพี่น้องจ๋ายามมื้อแลง นี่เลิกงานกับฟ้าวเข้ามาเลย อุ้ยโจโกเจเกอยู่จ้ะ พุ่น อีกดอกนึง อยู่นี่อุ้ยตายอุ้ยอุ้ยมืน อุ้ยอุ้ยดอกนี้เอาบ่ได้แล้วโอ้ยเสียดายเสียดาย แต่ว่า โอ้ยมืน พี่ ลองจ้ะ มันเป็นโคก ฝนกระตก โอ้อันนี้เน่าแล้วนี่เอาบ่ได้จ้ะ
พี่น้องจ๋า
ข้างหนทาง
เบิ่งน้ำกันงาม
อู้ดอก ทางใน อู้บ่แม่นเฒ่าแล้วบ่นี่ อืมใส่เบิ่ง อุ้ยเฒ่าแล้ว อุ้ย นี่ อุ้ยบักงามเลย ปาด นี่ นี่ โอ้ยอุ้ย อีกดอกนึง
หมื่น
โอ้ย โอ้เฒ่าคักแล้วเข้ามาทางในนี่ก็แม่น ปาดเกิดไปทั่วจ้ะ นี่ พี่ ใช้อูนั่นเน่า อันนั้นก็แม่ตะโป ปาดเป็นครอบครัวเลยจ้ะ
ปาดเอออุ้ยแตก อือพี่สองดอกหนึ่ง ปาดติโถ โอ้ยฝนกระเท ฝนตกแห้งได้นี่พี่น้องจ๋าเห็ดเปียกมาละ นี่ พุ่นนะ อุ้ยตาย อุ้ย ปาดดอกดอกนี่บ่เห็น
สอง
อันฝนตกมันเลยมืดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอิ๋วต้องขออภัย นี่ โอ้ยนี่ อุ้ย เห็ดเฒ่าเบิดแล้วจ้ะ อืม นี่ อุ้ย ป๊าด มื้อนั้นมาบ่เห็น อุ้ย เฒ่าเบิดแล้ว ป๊าด เห็ดเฒ่าเบิดแล้ว อุ้ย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  อุ้ย เสียดาย โอ้ย เอาเอาไปอัน เล็มเบิ่งว่าขาได้บ่ อู้ยแน่น พุ่นอุ้ยดอกตะปู พี่ พี่พี่น้องจ๋า ว้าย ใหญ่แฮงอุ้ย โอ้ย อุ้ย ว้ายโอ้ยตัวขี้เกียจ พุ่นอู้พุ่นน่ะ ไปไปไป อุ้ยนุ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 ย นี่ โอ้ย นี่ อืม โอ้ย นี่ อืม อืม นี่ ใส่ นี่ อุ้ย อุ้ยสองไข่ เดี๋ยวนะโอ้ยหมาน อุ้ย ไข่ ตะปู พุ่น โอ้พุ่น เฮ้ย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  โอ้ยเดินนี่ นี่เฒ่าแล้ว นี่ได้บ่อันนี้เน่าอุ้ยแต่ว่าดอกนี่จ้ะ ดอกนี่งามคัก นี่ โอ้ยพี่ โอ้ยเฒ่าแล้ว นี่ โอ้เห็ดเฒ่าไวค่ะ นี่ได้อยู่โอ้เน่า อันนี้อ่ะโอ้อันนี้กะคู่นี่ปาดคู่นี่ เน่าคือกัน โอ้ย นี่ นี่น้อยๆอยู่โอ้แต่เพิ่นพากันเน่า ถูกฝนบ่หรือจั่งใด แต่แข็งแต่ว่า โอ้ยบ่ไหว
พี่น้องจ้ามื้อนี้ อัดงัดจ้ะ ไปตัดคาอยู่บ้านฝนนำลงมาแห้ง ไปพี่น้องจ้า ไปเมื่อบ้าน เอาสิเอาใส่ใส่เมื่อเมื่อเจ้ามาเกิดแต่เหิง เฮ้อ คุณพี่น้องจ๋าอยู่น้ำกองไม้ คุณน่ะ เอากลับจึงใดก่อน อยู่ข้างหนทางพร้อม
อุ้ย
น้อยๆแน่ๆ พุ่นอู้พุ่นน่ะเป็นจุ่มอยู่จ้ะโอ้ย ตามหัศจรรย์อีหลีจ้ะอยากเก็บเอาเด้ อืม นี่ อู้กำลังงาม อืม ป้าเสียวใส่ๆก่อน อืม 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 โอ้ยบ่เอาบ่ได้จ้ะเสียดายอยู่ข้างหนทาง เอาไปแกงใส่กันก่อน นี่ดอกงามๆ อืม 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 อืม